เคยไหมที่รู้สึกว่าตัวเองช้ากว่าคนอื่น เหมือนเต่าคลานต้วมๆในโลกที่กระต่ายวิ่งพล่าน เรื่องเล่าที่เราคุ้นเคยกันดี กระต่ายกับเต่า ใครๆก็รู้ว่าตอนจบเป็นยังไง แต่เคยคิดไหมว่าทำไมเรื่องนี้ถึงยังสอนใจเราได้อยู่ทุกยุคทุกสมัย กระต่ายมั่นใจในความเร็วของตัวเอง หัวเราะเยาะเต่าที่เดินช้า แต่ประมาทไง เผลอหลับกลางทาง ปล่อยให้เต่าคลานต้วมๆไปถึงเส้นชัย ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ไม่ใช่แค่คำคม แต่เป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้ บางครั้งเราก็เป็นกระต่าย มั่นใจในความสามารถจนลืมที่จะโฟกัส มองข้ามรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ประมาทจนพลาดโอกาส แต่บางทีเราก็เป็นเต่า ถึงจะช้าแต่ไม่เคยหยุดเดิน ค่อยๆก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แม้จะเจออุปสรรคก็ไม่ยอมแพ้ ความพยายามไม่เคยทรยศใคร นี่คือวลีที่เต่าอยากจะบอกกับทุกคน แล้วคุณล่ะ เป็นกระต่ายที่ประมาท หรือเป็นเต่าที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จงจำไว้ว่า ความเร็วไม่ใช่ทุกอย่าง ความสม่ำเสมอต่างหากที่สำคัญ อย่าท้อแท้ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองช้ากว่าคนอื่น จงเชื่อมั่นในตัวเอง ค่อยๆก้าวไปข้างหน้า สักวันคุณจะไปถึงเป้าหมายแน่นอน แล้ววันนี้คุณจะเลือกเป็นใคร กระต่ายที่หลับ หรือเต่าที่ไม่ยอมแพ้ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ